สวัสดีค่ะวันนี้วันที่สามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะพบกับอูซางบอยมหาสารคามค่ะมื้อนี้เป็นคลิปที่สองของวันที่สามธันวาจ้ะ อ่าตอนนี้ลากพวงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่บ้านโคกกลางค่ะตำบลขุนทองอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาจ้ะลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นรุ่นล้อเดียวดัมมือจ้ะสเปคของพ่วงคันนี้กว้างอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบจ้ะยาวที่สามเมตรสูงที่เมตรหนึ่งเปิดได้สามด้านจ้ะล่าวบนถอดได้ค่ะ ช่วงล่างคันนี้ของซางบอยจะใส่เป็นเพลาบิ๊กเอ็มจ้า เพลาบิ๊กเอ็มแล้วก็จะใส่เป็นเหล็กรางน้ำหนาซี่เสริมด้วยรางน้ำหนาสามเป็นแท็กซี่จ้ะส่วนกระทะก็จะเป็นกระทะไม้ขอบชิดหาเป็นยางเปอร์เซ็นต์ชีมีสภาพดีจ้าสามารถใช้งานได้อีกโดนอยู่ ลูกค้ามันสร้างเป็นอ่าด้านนอกสีส้มจ้าด้านในเป็นกระบะเขียว ของช้างบอยรุ่นดำมืดตอนนี้ขายอยู่ สามหมื่นหกพัน จ้าจะมีบันไดสองขางมีหมวกด้านบนตามคลิป วิดีโอเลยเด้อค่ะแล้วก็จะมีกองเครื่องมือแถมไปให้ทุกขั้นจ้าส่วนข้อหลักก็จะเป็นแนวตรงแบบนี้ค่ะส่วนจุดที่เชื่อมนี่ก็จะซับข้อให้ทุกจุดทุกขั้นค่ะเพราะว่าจะเป็นหล่อคู่หล่อเดียวซับให้เบิดจ้า เอฟ ซี คนใดที่ติดตามคลิปอยู่ยังบ่ทันได้มีใส่กะให้โทรเข้ามาสอบถามซางบอยได้จ้าเบอร์โทรซางบอยศูนย์ หก สอง สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ สี่ หนึ่งค่ะอูซางบอยตั้งอยู่บ้านหนองโนตำบลวังยาวอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามจ้า เดี๋ยวเข้าไปชมคลิปตอนไปฮอดบ้านลูกค้าดีกว่าจ้า ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวกินลูกหน่อย
ตัวนี้มันเป็นสลักล็อกดัมด้วยครับมันจะมีอยู่สองข้าง
ทางบอยบอกวิธีการใช้งานลูกค้าค่ะอันนี้มันเป็นรุ่นดำมือข้างล่างมันจะเป็นทีล็อกดำในการสะบัดไปในโตค่ะก่อนจะ ก่อนจะยกดำค่ะก็ให้ปลดสลักด้านล่างออกทั้งสองฝั่ง
แล้วพี่อันอันอันเก่าน่ะมันห่างีมันอันไหมครับมันบ่เกินกันแม่นไหมตัวทั้งไหมครับเสีย
แล้วด้านท้ายมันจะม กรค่ะ
เราก็เปิดฝาท้ายเลยครับ
กรตัวนี้ค่ะถ้าเปิดฝาท้ายมันออก มาถึงมาลูกค้าคำจักน้อยค่ะ
ครับแล้วก็ไปยกดัมเลยครับ
เดี๋ยว
ลองลองยกเลยก็ได้ครับลองยกเองครับ
เบาครับ
เบาครับ
มันละทุกทุกของครับ
เอายกเลยครับ มันเป็นศูนย์กลางนะครับ
อ๋อ
พ่อยกดัง
ถ้าเราอยากติดดำเขาใส่ตัวก้อนอะไรบ้างครับเนี่ย
ติดดัมให้รีเกีย
ครับผม
ใส่ได้ครับแต่ตัวท้ายมันต้องทันทีมันต้องเปลี่ยนใหม่มันต้องอยู่ตรงท้ายเลย
อ๋อ
ไม่งั้นแขนจะเหยียบไม่ติด
ครับ
แต่อย่างนี้มันก็ย้ำลงอยู่ สามชั้นห้าย้ำสบาย
ช่างระวัง ข้างหลัง มันมีที่ค้ำดำด้วยค่ะ
ตัวนี้จะเป็นค้ำดำ
ครับผม
ไป
เอาไว้ค้ำเวลาเราจอดเงี้ยนะครับจอดทำความสะอาดมัน
ทั้งเปิดข้างให้ดูหน่อยเนาะ
กันเด็ก บางทีเราก็เอาไม้รองไว้นี่ก็ได้ครับ
ครับ
กันมันลง เพราะว่ากันเด็กน้อยมันมาเล่นนะครับ
มันเห็นเนี่ย
แมนครับเด็ก เด็กไม่รู้เลย
ฝาท้ายเปิด
เวลาเปิดขางต้องเอาดำลงค่ะ
แมนครับ
เพราะว่าฟ้าขาด ต้องต้องต้องเอาขืนถ้าจะใส่ดำถ้าเกิดจะเปิดขางต้องเอาดำลง
อันดาใกล้ๆนะถอย
นะ เปิดได้สามด้านเลยค่ะล่าบนกับถอดได้ทุกขั้นเลยนะคะ
อันดาถอย อ๋อถอยข้างบนนะ
แมนค่ะใส่งานไง
อันนี้มันขันน็อตอยู่นะครับคลายน็อตออก
ครับ
คลายน็อตออกแล้วก็ยกได้เลย
จก
เอา หนูอะ
มามาอยู่บายนี่ล่ะ
ลูกโป่งไอ้สีได้รูปอ่ะ
สีแห้งหรือไปกับบ่รู้น่ะ
เปิดได้ได้จับ
โอ้ถ้าออกมาเลยมาครับเดี๋ยว
แมน
แมนค่ะ
อืม
ลงสีเมื่อเช้าไหมครับ
เมื่อเช้าไปส่งอำนาจเจริญมาค่ะกลับมากะมาลากมาส่งคันนี้ต่อ
ปลา
อีกจะอาทิตย์หนึ่งก็มาทางที่เลย
ไอ้ที่มันโดนมันมันมันคิวมันหลายไหมครับแล้วมันมาโทมกันพฤศจิกาไหมครับ
ครับ
มันมาติด
ก็เลย
กับไอ้ดำไฮโดรลิกค่ะมันก็เลยซ่า
ก็ไปเอานั่นลากแก้เขา เดี๋ยวมันหลอด มันมาดีแล้วพังอ่ะ
ไข่อยู่นอนเมียนแนวใส่พังๆก่อน
เฮ็ดไม่หรอก เราอยากเห็นเฮ็ดไม่เนี่ย
ว่าใส่ฟางฟางไว้ก่อน
ซ้ำของเจ้าของมา บัดนี้กะ ได้ที่แข็งแรงค่ะสร้างบอยกะรับประกันช่วงล่างทุกคันเลยนะคะมีปัญหาหยังก็โทรหาสร้างได้ถ้าเกิดใส่ไปจักน้อยอยากเปลี่ยนเป็นยางบรรทุกก็ได้เลยค่ะ เฮาทายเส้นนี้ถิ่มใส่ยางบรรทุกไปเลย
อืมอันนี้เสียงธรรมดา
แม่นค่ะเป็นยางธรรมดา
จอดโชว์นี่แหละ
ทำโชว์เนี่ยครับเดี๋ยวมีคนติดต่อไปอีกนะครับ
แต่ก็ใส่ได้อยู่
เดี๋ยวจะบอกครับ
<laughs>
เบอร์โทรก็อยู่เลยครับ
ครับ
จ้า แล้วเล่นไลฟ์ไปก็ได้
อ่านเที่ยงกัน แต่ก่อนมานี่ครับเดี๋ยวเพราะว่ารถมา
เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาไปเจอกันจังหวัดขอนแก่นตามด้วยนครพนมค่ะเป็นรุ่นดำมือล้อเดียวแบบนี้
แล้วอาเกลือเขานี่ ใส่ ก็ได้เลย
ครับนี่ก็แก้กันเลยครับ
กันค่ะ ขอบคุณเอฟ
แมนครับ
ซี ทุกๆคนที่ติดตามคลิปของอูซางบอยมหาสารคามหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ
ส่วนฟางเรา